ช่วงนี้ดูเหมือนว่าสามีจะดูอินกับต๊อกบกกีมากเลยค่ะ เขาบอกว่ามันหนุบหนับรสชาติหวานเค็มเผ็ดอร่อยดี ปกติเนี่ยก็จะซื้อมาติดบ้านไว้ตลอดนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้เพิ่งกินหมดไป เห็นเขาบ่นว่าอยากกิน วันนี้แก่งก็เลยจะลองทำต๊อกบกกีกินเองดูค่ะ ไม่ได้ขยันถึงขั้นจะผสมแป้งปั้นเองนะคะ แต่ว่าจะใช้แผ่นแป้งเวียดนามแทน พอดีเมื่อคืนเห็นคลิปเขาทำแล้วมันดูง่ายดีเลยอยากลองดูบ้าง แก่งก็เริ่มจากเอาแผ่นแป้งเวียดนามสองแผ่นประกบกันแล้วก็ไปชุบน้ำนะคะ แล้วก็เอามาม้วนเข้าด้วยกันเสร็จแล้วก็ตัดเป็นชิ้นขนาดตามต้องการเลยค่ะ ตั้งใจว่าจะใส่ฮอทดอกด้วย แต่ก็อย่างที่บอกค่ะฮอทดอกที่อเมริกามันเค็มมาก แกงก็เลยจะเอาไปต้มลดความเค็มก่อนตามที่หลายคนแนะนำมาครั้งก่อนนะคะ ก็ต้มพร้อมกันกับไข่เลยละกันจะได้ประหยัดเวลาเนาะ ส่วนตัวซอสต๊อกเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบ original นะคะ เพราะของในบ้านมันมีไม่ครบ แกงก็จะเอานู่นนี่นั่นมา adapt ใช้แทนละกัน ก็เริ่มจากผัดกระเทียมหอมใหญ่ให้หอมนะคะ และแกงก็จะใส่ซอสบูดักที่สามีซื้อมานานแล้ว แต่ว่าไม่ได้กินเพราะเขาบอกว่ามันเผ็ดไปค่ะ แต่พอดีแกงเห็นมันมีส่วนผสมของโคชูจังด้วยเลยคิดว่าน่าจะเอามาถูๆไถๆให้ได้ความเป็นเกาหลีขึ้นมาได้ค่ะ ต่อไปก็ปรุงรสเพิ่มด้วยผงปรุงรส น้ำตาล ซีอิ๊ว ซอสมะเขือเทศ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ แล้วค่อยใส่แผ่นแป้งเวียดนามและไส้กรอกที่เตรียมไว้ แกงเห็นข้างขวดซอสบูดักมันเขียนว่าคาโบนาร่าก็เลยเพิ่ม heavy cream ลงไปด้วยค่ะ สุดท้ายก็เติมงามอสซาเรลล่าชีสแล้วก็ต้นหอม ผัดทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ชีสแบบฉ่ำๆเลยนะ น่ากินไหมทุกคน ตัดคลิปไปก็หิวไปนะคะเนี่ย แกงลองชิมแล้วรสชาติคือมันนัวมาก เดี๋ยวเอาไปให้สามีลองชิมกันค่ะว่าเขาจะชอบไหม ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเช่นเคย Have a good day ค่ะ
Let's try tteokbokki.
Homemade.
Homemade tteokbokki.
Mmm.
Good.
It's like tteokbokki.
Yeah?
Mmm.
You sure?
Mmm. Very yummy. I love this. Huh.
ทุกคนอ่าโอ้
<laughs>
อืม baby try with egg อะ
Mm.
yummy มากอะ
Very yummy. Eight out of ten.
อืม Tell people see why you like tteokbokki มัน why?
Nope, not. I'm I'm really impressed how this came out.
Yeah.
The the tteokbokki. Honestly, if you didn't tell me it was rice and I knew, I would think it's regular tteokbokki.
Yeah.
Mm.
Get my stuff together.